ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้ True Corporation จำกัดมหาชน 100,000 บาทอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.7% ต่อปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน อันนี้เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 4 ชุดด้วยกัน เรามาไล่ดูกันทีละชุดเลย หุ้นกู้ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.2% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 เสนอขายไม่เกิน 6 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 6,000 ล้านบาท ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.4% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 เสนอขายไม่เกิน 7 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 7,000 ล้านบาท หุ้นกู้ชุดที่ 3 หุ้นกู้อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.5% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 เสนอขายไม่เกิน 3 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,000 ล้านบาท แล้วก็หุ้นกู้ชุดสุดท้ายชุดที่ 4 หุ้นกู้อายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.7% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2578 โดยหุ้นกู้ชุดสุดท้ายนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบวัน กำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้นั่นเองนะครับ เสนอขายไม่เกิน 3 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,000 ล้านบาท เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไป โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในนามบุคคลทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท จำนวน 4 ชุดก็รวมเสนอขาย 18 ล้านบาท 18 ล้านหน่วย เสนอมูลค่า 18,000 ล้านบาท นั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือ A บวกแนวโน้มคงที่โดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัด อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนปี 2568 นะครับ วงเงินถึง 280,000 ล้านบาท ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIB ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ 31 กรกฎาคม 2568 วันที่ 1 และวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้ 100,000 บาทอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยนะครับ 3.7% ต่อปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุก 3 เดือนเรามาดูกันเดือนที่ 1 ถึง 3 เงินต้น 100,000 ดอกเบี้ย 3.7% จำนวนวันที่ฝาก จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 912 บาท 33 สตางค์ เดือนที่ 4 ถึง 6 จำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยรับ 922 บาท 47 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 9 นะครับ จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 932 บาท 60 สตางค์ เดือนที่ 10 ถึง 12 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 932 บาท 60 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ย 10 ปีนะครับ 10 ปีคือ 37,000 บาทนะครับ เดี๋ยว อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 37,000 บาท หัก 15% หัก 5,550 บาทนะครับ รวมกันก็เหลือ 31,450 บาทนะครับ สรุปเงินต้น 100,000 บวกดอกเบี้ย 31,450 บาท เป็น 131,450 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้จะมากันในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเราคงจะเอาเรื่องหุ้นกู้นะครับของ True มาพูดคุยกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับห้ามพลาดนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ